สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับผม มาอยู่ที่ร้าน The Coffee Cup นะครับ แล้วเราจะสั่งเมนูทั้ง สาม อย่าง มีกะเพราหมูสับไข่ดาว ผัดไทยนะครับ แล้วก็ข้าวผัดแฮมเบคอนนะครับ อ่า ลองดูนะครับว่ามันเป็นยังไง นี่นะครับ อ่า นะเอาไข่ดาวหมูแบบไก่เน้นๆแบบไก่เน้นๆนะเน้นๆ เน้นๆนะครับ เราก็ลองมาดูผัดไทยบ้างนะ ผัดไทยแบบ
ข้าวผัดเบคอน
อืม เห็นว่าผัดไทยแบบสุดยอด กุ้งแบบเน้นๆนะครับ อ่า แล้วลองมาดูผัดไทยข้าวผัดนะครับข้าวผัดเบคอนแบบเน้นๆนะครับ ข้างในนี้ยังมีเบคอนอยู่อีกนะครับ อ่า แล้วลองมาดูนี่เครื่องดื่ม เครื่องดื่มแบบสุดยอดมาก แก้วละร้อยห้าสิบ
Mango yogurt smoothie
Mango yogurt smoothie นะครับผม
ราสเบอร์รี่เฟปเป้
นี่นี่น่ากินมากนะน่ากินมากลอง แล้วก็ราสเบอร์รี่
ราสเบอร์รี่เฟปเป้ เฟป
ราสเบอร์รี่เซปเต้
เฟปเป้
เซปเต้เซปเต้ กินแล้วเต้แน่นอน
เฟปเป้
ไม่ใช่อะเซปเต้เซปเต้ อร่อย อร่อย ถ้าใครอยากกินลองมาทานดูนะครับ บ๊ายบาย
กินผัด